ตอนที่ 21 สิ่งที่เหมือนเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม เกือบเที่ยงคืน บดินทร์กระหืดกระหอบเข้ามาในบ้านเขาถูกพาขึ้นเครื่องบินไฟล์ที่เร็วที่สุดเพื่อมาตามคำสั่ง ถ้าไม่รับสายก็คงได้กินข้าวเย็นทั้งที่จานวางอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆลงจากเครื่องยังไม่ทันได้พักหายใจก็ต้องรีบขึ้นรถตรงดิ่งมาบ้านนี้ ทันทีที่มาถึงบดินทร์ก็กระโดดลงจากรถและวิ่งเข้าไปด้านในแล้วถามแม่บ้านคนแรกที่เจอ เกิดอะไรขึ้นนวินอยู่ไหนแม่บ้านชี้ไปทางห้องทำงานบดินทร์ก็ผลักประตูเข้าไปนวิน นายเป็นอะไร เจ้าของชื่อกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างสงบตามองเอกสารในมือไม่แม้แต่จะเหลือบมองบดินทร์สักนิด บดินทร์ยืนพิงประตูห้องทำงานและหอบหายใจก่อนจะประชดประชันว่าฉันคิดว่านายใกล้ตายแล้วเสียอีก เขาคิดในใจว่ากูรีบแทบตายเพื่อมาหาไอ้หมอนี่เนี่ยนะ นาวินไม่สนใจเขา ฉันคิดว่านายจะตายถึงได้รีบบินมาข้าวก็ยังไม่ได้กินปากก็บ่นแต่ก็ยังเดินไปนั่งตรงข้าม นาวินเงยหน้าขึ้นจากกองเอกสารเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักทางด้านขวาแล้วหยิบแฟ้มยื่นให้ ดูให้หน่อยสิ ยื่นให้แล้วก็กลับไปอ่านเอกสารต่อ บดินทร์คิดว่าเป็นรายงานการตรวจร่างกายล่าสุดของนวิน จึงตั้งใจเต็มที่แต่อ่านไปแค่ไม่กี่วินาทีก็เงยหน้าขึ้นมองนวินแล้วกลับไปอ่านอีกรอบ มองหน้าอีกรอบแล้วพลิกอ่านอีกที นี่อย่าบอกนะว่าแกให้ฉันบินมาถึงนี่เพราะ สมองบดินทร์ปั่นป่วนจนไม่สามารถคิดคำพูดได้ บดินทร์ไม่สนใจผู้ช่วยที่เพิ่งเอาน้ำมาเสิร์ฟให้แต่มองชายที่อยู่หลังโต๊ะอย่างเศร้าใจ มื้อเย็นก็ยังไม่ได้กินเลย แต่ต้องมาอ่านไอ้นี่เนี่ยนะนวินเงยหน้าขึ้นจากเอกสารดวงตาเรียบเฉยจนยากจะเดาอารมณ์แล้วดูเสร็จหรือยัง บดินทร์รู้สึกหวาดกลัวเมื่อเห็นสายตานั้นจึงหลุบตาชำเลืองดูข้อมูลในมือ ขาดสารอาหารไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ดูจากอายุกับส่วนสูงแล้วถือว่าค่อนข้างผอมมากเลยล่ะ ถ้าเป็นเด็กสาวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่โดยทั่วไปแล้วผู้ชายอายุขนาดนี้ควรจะมีกล้ามเนื้อและน้ำหนักมากกว่านี้ เขามีปัญหาเรื่องการกินหรือปัญหาทางอารมณ์หรือเปล่าเช่นกลัวอ้วนหรือเป็นซึมเศร้า ทางอารมณ์ไม่น่าใช่นวินตอบ งั้นก็เรื่องกินบดินทร์เอียงคอคิดแล้วพูดต่อเป็นโรคปฏิเสธอาหารหรือเปล่าวะ ควรปรึกษาจิตแพทย์นะ ภาพพรมซดข้าวต้มหมดถ้วยผ่านเข้ามาในหัวนวินปฏิเสธทันทีไม่ใช่แบบนั้น บดินทร์ถอนหายใจถ้าเป็นคนอื่นเขาคงด่าไปแล้วโรคก็ไม่ได้อันตราย หมอก็ให้คำแนะนำไปแล้วทำไมต้องลากเขาข้ามจังหวัดมาด้วยหน้าคนไข้ก็ไม่ได้เห็นด้วยซ้ำต้องรักษายังไงนวินไม่สนใจอารมณ์คนตรงหน้าแค่ถามในสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ต้องก็แค่กินให้ครบ5หมู่กินนมเยอะๆพยายามเพิ่มน้ำหนักให้ถึงค่า BMI ก็ยิ่งดี นวินพยักหน้าลุกขึ้นแล้วหันไปมองผู้ช่วยที่อยู่มุมห้องส่งเขากลับได้เลย บดินทร์ตาเบิกโพลงปากอ้าค้างในหัวมีแต่คำว่ากูทำอะไรผิดเนี่ย ทำไมถึงได้เอาแต่ใจขนาดนี้วะ ไม่ได้สิเว้ยฉันทำอะไรผิดน้ำซักแก้วก็ยังไม่ได้จิบนวินทำไมแกทำกับฉันแบบนี้ บดินทร์แทบจะร้องไห้ออกมาเขาทำสีหน้าเหมือนเด็กที่ถูกแย่งของเล่นไปก่อนจะยืนกรานว่า ไม่ไปฉันหิวข้าวให้ตายก็ไม่ไป ทำขนาดนี้แล้วนวินก็ไม่ยอมพูดอะไรแค่หันไปมองผู้ช่วยที่ยิ้มรับและเดินออกไปจัดการ บดินทร์ถอนหายใจและลุกขึ้นจากเก้าอี้พูดขนาดนี้แล้วยังไม่สนใจอีกเหรอ นายนี่มันใจดำจริงๆนวินยังคงจดจ่ออยู่กับเอกสาร รู้ บดินทร์ไม่เข้าใจว่านวินกำลังคิดอะไรอยู่และก็ไม่รู้ด้วยว่าที่กำลังยืนสั่นอยู่เป็นเพราะความหิวหรือความโมโห20 นาทีต่อมา บดินทร์ถอนหายใจรวบช้อนส้อมก่อนจะปรบมือดังๆ แม่ครัวมาจากไหนเนี่ย ทำไมถึงอร่อยอย่างนี้ลาออกจากที่นี่แล้วไปทำงานกับผมไหม แม่ครัวไม่ตอบ เธอยิ้มแล้ววางจานของว่างลงบนโต๊ะจากนั้นก็เดินกลับเข้าครัว บดินทร์ยังคงตะโกนตามหลังว่าอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เรียกมาได้เลยให้เยอะกว่าที่นี่แน่นอน หิวจนหน้ามืดเลยหรือไงปราบหมุนกุญแจรถในมือและเดินมาหยุดข้างเขา ที่พูดเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าค่าตัวเขาเท่าไหร่ บดินทร์ยัดข้าวคำใหญ่ใส่ปากแล้วพูดไปเคี้ยวไปแกคิดว่าฉันไม่มีตังเหรอไม่ได้เอาเงินไปเปย์สาวแบบแกเสียหน่อย ปราบยิ้มอย่างชั่วร้ายแล้วพี่รู้หรือเปล่าว่าเขาเป็นใครนั่นไม่ใช่แม่ครัวทั่วไปนะ เขาจบจากกระดงเบอร์เคยทำงานในร้านมิชลิน1 ดาวมีรางวัลต่อท้ายเพียบค่าจ้างเดือนหนึ่ง400,000เลยนะ บดินทร์แทบสำลักเขาจบหมอจากต่างประเทศมาทำงานให้กับนวินได้เกือบ4 ปีแล้วแต่ได้เงินเดือนแทบไม่ต่างกันแค่คิดก็น้ำตาแทบไหล ปราบหัวเราะ เมื่อเห็นทุกๆความคิดที่เกิดขึ้นบนใบหน้าของบดินทร์อาหารบนโต๊ะก็ดูน่ากินสมค่าจ้าง จัดให้ผมอีกที่หนึ่งได้ไหมครับปราบพูด ปราบก้มหน้าก้มตากินราวกับกำลังแข่งขันอยู่สุดท้ายก็อิ่มเกินกว่าจะกินอะไรได้อีก เขาคลายเข็มขัดแล้วถามบดินทร์ว่าทำไมถึงมานี่ได้ล่ะครับ บดินทร์มีสีหน้าหงุดหงิดในทันทีเขาเช็ดปากแรงๆแล้วลุกไปนั่งที่โซฟาก็ไม่ได้อยากมานักหรอก ปราบทำสีหน้ายียวนแล้วลอยหน้าลอยตาพูดว่าอ้าวแล้วมาทำไมล่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าถ้านวินไม่สั่งไม่มีทางที่คนงานยุ่งอย่างบดินทร์จะมาโผล่แถวนี้ บดินทร์ปาหมอนใส่กวนประสาทพูดเสร็จก็ปาหมอนอีกใบใส่ ปราบโยกหลบ2 ครั้งติดแล้วยกกาดใส่มาเลยไม่โดนหรอก คุณนวินจะรับเครื่องดื่มไหมคะ ทันทีที่ได้ยินว่านวินอยู่แถวนี้ทั้งสองคนก็หยุดนิ่งเหมือนมีกดปุ่มหยุดจากนั้นก็รีบทำเหมือนไม่มีอะไร ดวงตาสีเข้มของนวินกวาดไปทั่วพื้นห้อง โตแต่ตัวทั้งคู่ อย่าให้คนอื่นรู้เข้าล่ะว่าจริงๆทำตัวเหมือนเด็ก3 ขวบ ปราบกับพริบตาทีทำเหมือนว่าที่นวินพูดถึงไม่ใช่เขาฟากบดินก็หลับตาแลบลิ้นแกล้งตายไม่พูดอะไรสักคำ เขากลัวว่าจะถูกนวินโยนขึ้นเครื่องบินและส่งกลับศูนย์วิจัย ที่นั่นมีบรรยากาศไม่ต่างจากโรงพยาบาลผีสิงน่ากลัวและน่าเบื่อนวินถอนหายใจแล้วเดินกลับห้องทำงานไม่สนใจบดินที่ถามว่าคืนนี้จะให้เขานอนที่ไหนนวินไม่ตอบแต่บดินก็รู้ว่าไม่มีที่ให้เขาในบ้านนี้นวินไม่ชอบให้ใครมาค้าง ดังนั้นตัวเลือกที่เหลือก็คือ ปราบ สองคนนั้นยังเถียงกันเป็นเด็กๆอีกเกือบ10 นาทีกว่าจะออกจากบ้านไปนวินถอนหายใจในที่สุดบ้านก็เงียบเสียที วันรุ่งขึ้น พรหมซื้อนมมาแต่ก็ทนดื่มจนหมดกล่องไม่ไหว กินแต่เหล้ามาทั้งชีวิตให้เปลี่ยนเป็นนมก็ลำบากอยู่นะ ถึงโรงเรียนแล้วเขาก็ตรงไปที่ห้องปกครองเพื่อยื่นใบลาครูสุพจน์ยังคงไม่พอใจเขาเหมือนเดิมแต่ไม่ได้พูดอะไรมาก พรหมกลับมาแล้วแค่ก้าวแรกที่เหยียบเข้าห้องก็รับรู้ได้ถึงความผิดปกติ เขายังคงเดินเข้าไปอย่างสงบนิ่งเพื่อจะพบว่าโต๊ะเก้าอี้เต็มไปด้วยขยะ หนังสือที่อยู่ในเก๊ะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ พรหมมองไปรอบห้องด้วยรอยยิ้มที่มุมปากแล้วถามด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นใครเป็นคนทำ ไม่มีใครกล้าพูด เสียดายที่รินยังมาไม่ถึงเด็กนักเรียนที่เหลือได้แต่หลบตา เหตุผลแรกที่ไม่มีใครกล้าตอบก็เพราะกลัวคนทำแต่ตอนนี้พวกเขาเริ่มหันมากลัวพรหมแทนแล้ว กูทำเองมีปัญหาเหรอเสียงผู้หญิงดังมาจากประตูห้องพรหมหันกลับไปมอง เด็กสาวที่พูดเดินกร่างเข้ามาในห้องตัวเธอสูงและหนากว่าเพื่อนที่เดินตามมา เขาจำสองคนที่อยู่ด้านหลังได้ซันนี่กับเกรซ ซันนี่เป็นญาติกับจินเรื่องนี้เขารู้อยู่แล้วแต่ไม่รู้จักเด็กผู้หญิงตัวใหญ่น่าจะมาจากโรงเรียนอื่น พรหมยืนนิ่งมองเธอเดินเข้ามาโดยมีขวดน้ำแดงอยู่ในมือ เธอคลายเกลียวฝาแล้วตั้งท่าจะสาดแต่ก่อนที่เธอจะทำแบบนั้น พรหมก็ยกมือขึ้นจับข้อมือที่หนากว่าอย่างเห็นได้ชัดจากนั้นก็บิดและขยับข้อมือเพื่อสาดน้ำแดงไปบนใบหน้าเธอ โอย เสียงร้องด้วยความตกใจจากเด็กที่ยืนมองอยู่ห่างๆ พรหมมองน้ำแดงที่ค่อยๆไหลลงตามใบหน้าลงมาที่คอและเสื้อผ้าแค่เห็นก็รู้สึกเหนียวแทนแล้ว ช่วยไม่ได้ที่ซันนี่กับเกรซจะพลอยโดนลูกหลงไปด้วยผมและเสื้อผ้าของพวกเธอชุ่มไปด้วยน้ำแดง พวกเธอร้องกรีดเหมือนโดนน้ำกรดสาดเด็กคนอื่นต่างมองฉากเดิมๆที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปด้วยความตกใจ พรหมกำลังถูกรังแกเหมือนเดิมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือเขาสู้กลับ ซันนี่ก็นิสัยแย่พอๆกับญาติของเธอปกติแล้วเป้าหมายของซันนี่จะเป็นนักเรียนหญิง ถ้ารู้สึกว่าใครทำเกินหน้าเกินตาจะถูกเรียกไปเคลียร์ในโรงยิม ถ้าใส่ของสวยๆที่ซันนี่ยังไม่มีเธอก็จะทำลายมันเสีย บารมีพ่อแม่เศรษฐีกับเส้นสายของญาติ บวกกับการให้ท้ายของครูบางคนทำให้พวกเขาได้ใจและทำสิ่งแย่ๆใส่คนอื่น สุดท้ายแล้วจึงไม่มีใครกล้าทำให้พวกเขาโกรธ ไม่มีใครอยากมีเรื่องกับอันธพาล แต่ตอนนี้ซันนี่กำลังถูกเอาคืนต่อหน้าต่อตา มีคนใจกล้าพอจะยกโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวิดีโอ มันถูกส่งต่อทันที เด็กนักเลงเช็ดน้ำแดงออกจากใบหน้าและเอื้อมมือไปที่คอเสื้อของพรหมมึงอยากตายใช่ไหม พรหมได้แต่คิดในใจว่า กูก็ไม่ได้อยาก แต่ก็ตายมาแล้วรอบหนึ่ง เขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มือบางเอื้อมไปจับผมของเด็กสาวแล้วกดหน้าเธอกระแทกเข้ากับโต๊ะ ปัง ทั้งห้องเรียนมีแต่เสียงลมเย็นๆ พวกเขาไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม พรหมแข็งแรงขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ พรหมเพิ่งเอาชนะเด็กเกเรที่มากับซันนี่ ที่นอกโรงเรียนเด็กหลายคนเคยถูกเธอรังแกมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอบุกเข้ามาสร้างเรื่องถึงข้างใน เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สายตาที่เคยมองซันนี่อย่างหวาดกลัวเริ่มเปลี่ยนเป็นคาดหวัง หลายคนหวังว่าเด็กเกเรพวกนี้ควรจะได้รับบทเรียนบ้าง ใบหน้าของเด็กสาวถูกกดลงบนโต๊ะ ร่างกายสูงและแข็งแรงโค้งลง เธอพยายามดิ้นรนแต่ก็สิ้นหวัง แรงกดของพรหมนั้นแน่นหนักจนไม่สามารถหลุดพ้นได้ พรหมจิกมือลงไปแน่นกว่าเดิม จากนั้นก็ออกแรงดันหัวเธอไปมาพลางพูดด้วยน้ำเสียงเกียจคร้านว่าทำสกปรกก็ต้องเช็ด พรหมไอ้พรหมปล่อยเพื่อนกู ซันนี่ได้แต่กรีดร้องแต่ไม่กล้าเข้ามา แต่พรหมไม่สนใจ เขาใช้หัวแทนผ้าขี้ริ้วเช็ดโต๊ะแล้วหันไปยิ้มน่ากลัวให้ซันนี่ หรือจะให้ใช้หัวเธอแทน เงียบ ยังไม่เข้ามาช่วยกูอีก เสียงอู้อี้ดังมาจากใต้มือ ซันนี่กับเกรซมองหน้ากันก่อนจะโผล่เข้ามา พรหมดึงหัวเด็กนักเลงขึ้นแล้วผลักไปทางซันนี่ ร่างทั้งสามปะทะกันในทันที พวกเธอเซไปกระแทกโต๊ะเก้าอี้ก่อนจะล้มลงกับพื้น ทั้งสามดูเหมือนคนบ้า ใบหน้ามีทั้งฝุ่นและน้ำแดงเสื้อผ้าทรงผมดูยุ่งเหยิงไปหมด พรหม กูจะฆ่ามึง ซันนี่ที่ขาดสติออกแรงยกเก้าอี้หมายจะทุ่มใส่ พรหมเม้มริมฝีปากแล้วยกเท้าขึ้นเตะอย่างรวดเร็วม้านั่งถูกเตะส่งผลให้ซันนี่ปลิวไปกระแทกโต๊ะอีกครั้ง ระหว่างที่ทั้งสามคนกำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก็มีเสียงตะโกนมาจากด้านนอกว่า ครูมา จบตอนที่ 21